สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับอันนี้ก็เป็นช่วงต้นเดือนนะครับผมพฤษภาคมนะครับก็ถือโอกาสดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูรถนะครับผมดูนั่นก่อนนะครับ อ่าทางร้านเรานะครับผมเติมรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับ เอถ้าใครมาจองรถอยู่ที่ร้านนะครับผมก็ ไม่มีนะครับผมรถค้างสต็อกแน่นอนนะครับอันนี้ให้ดูนะครับผม อ่าแต่ว่าวันนี้นะผมเราจะมารีวิวนะครับผมแล้วก็อัปเดตโปรนะครับจะเป็นรุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับผม เอ ตัวนี้ก็เป็นตัว special นะครับผมตัว เอส พี นะครับ นี่ตัวนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ด้วยนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้เป็นยังไงก็ดาวรับรถอยู่ที่ ห้าพัน บาทโอ้ดูนะครับผม อ่าวันนี้ตากล้องก็เซลแฟมเหมือนเดิมนะครับผมจับกล้องให้นะครับผมรูปสวยๆนี่อันนี้รถก็กำลังจะไปจัดส่งนะครับ นี่ได้ดูบรรยากาศสดๆไปด้วยเลยนะครับผมพร้อมการรีวิวนะครับอันนี้รถมือสองนะครับเนี่ยอยู่ที่ร้านขายทั้งมือหนึ่งมือสองเลยนะครับ เอออ่ะมาต่อนะครับผมดาว ห้าพัน บาทเราได้อะไรบ้างสำหรับ แอล สี่สิบ ได้ผ่านหน้าผ่านหลังแล้วก็โรตารี่นะครับอ่าถ้าว่าค่างวดสามารถผ่อนสูงสุดได้แปดปีงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีนะผมก็จ่ายนะผมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทผ่อนแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมแปดปีนะครับมีงวดย่อยทุกปีทุกเดือนนะครับ นี่นะครับมาดูนะครับผมตัวนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ รับประกันให้ใหม่เปลี่ยนเป็นสองปี นะครับผมเอกสารก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับแค่นี้ลูกค้าก็ออกรถได้ไปเลยนะครับรุ่นนี้ก็เหมาะนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับ ที่ทำนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นนาปีนาปังนะครับหรือว่าจะเป็นไร่มันเนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับผมตัวนี้ก็กำลังดีนะผมยกล่องสวยๆเลย นะครับอ่ายกล่องได้ไปกลับเลยนะครับหรือว่าจะเป็นไร่อ้อยก็สามารถทำได้แต่ก็ไม่เยอะมากสามารถเอาไปติดเครื่องอัดฟางอะไรได้หลากหลายแน่นอน นะครับผมบัตรทะเบียนบ้านคนซื้ออายุไม่เกินเจ็ดสิบปีคนค้ำไม่เกินหกสิบปี นะครับถ้าว่าถูกใจนะครับผมอยากจะจองรถก็ง่ายๆเลยติดต่อมาภูผาสามารถจองทางเฟซทางไลน์ได้นะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่เซลภูผาถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านสามารถจองออนไลน์หรือว่าถ้าจองออนไลน์เป็นก็ให้ภูผาไปหาที่บ้านแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคถ้าว่าถูกใจนะผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะผมเซลภูผานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย